จานเฮืองก็ควรอยู่เมื่อเช้า
ฮะ
SanMinifarm สวัสดีครับ
โอ้เราไปหาหมูครับ โอ้โหมันขึ้นไปนี่แท้กันขึ้นไปนี่
ก็ยังเอาใบขึ้นยังวะ
อ่ะก็ยังว่าขึ้นไปนี้เจ้าไม่ได้กินเขาก็ยังว่า
<laughs>
กักไว้เลย
ตัวสิไปตัวสิไปบ่ตี
เชื่อใครว่าเออ
นะครับนะ
ย่านได้ถือหีบปลาแล้วน้ำก้น
มือนี้ย่างปลาอีกแล้วครับนะ สองเส้นหาว่าสัน
ให้เขาอยู่นี่นะมันถูกต้องแล้ว โอ้ยเรา
ปลานางไทยอีกแล้ว
หน่อยเนาะ
นี่ครับเนี่ย อุปกรณ์เขาก็มีอยู่ส้มตำครับแต่ว่าคนตำสมไปเกี่ยวปากกระดานอยู่ย่ามใดบุนี่
โทรสั่งก็บ่ได้เนาะ
เดี๋ยวมา แม่นพากันหางาปากกระดานเก็บทีละหน่วยผมจะมัน
เงินก็ติดหัวยามาอยู่แต่มันหัวมีรถไปซื้อ
อื
มันบ่มีรถนี่แหละครับโทรสั่งก็สิได้บ่นี่
ม ไปโอ้ยอันนั้นมันอีหยังนั่นเอาออกก่อนซะนะ
ไอ้นี่บ่มัน
มื้อนี้บ่หมานบ่ครับ
ครับ
มื้อนี้มาเอาหยังครับ
เออมื้อนี้
มื้อนี้มาเอาเฟือง
อืมมาเอา
มาเอามาม่าไปให้งัวครับมื้อนี้
โอ้อาหารญี่ปุ่นราแมง
ไปไปให้งัวไปให้งัว
เออ ทั้งผู้มันครับทั้งหน้า
อืม
มื้อนี้
พุ่นแล้วครับหน้ามันก็ครับมื้อนี้
ครับมันต้องหมานอยู่ทางนี้ครับ
มื้อนี้หาหม้อมา
เออ
เอาหม้อมาไปให้งัว
เออมื้อนี้สิมาเอามาม่าไปให้งัวกัน
เออ นี่ครับง่วงก็อยู่แถวนี้นะครับแถวอุบลขอนแก่น อุดรหนองคายไปทีละครับนี่ครับ
ปีนี้คือสิบ่ได้ท่วมแล้วครับเกี่ยวแล้วแล้ว
เออถ่วมบ่ทันว่าซั่น เสียใจวันนี้น้ำมาไม่ทัน
เออ
มันเกี่ยวแล้ว
มันเกี่ยวแล้วครับขอโทษด้วยนะน้ำแข็งแล้วนะ
แต่ลุงยินเอาไปจัดการเลยนี่ไอ้นั่นๆห่อเกลือ
มันเกี่ยวเรียบร้อย
เห็นบ่ห่อเกลืออยู่หั่นบ่เห็นบ่
เอออ่ะ
เอาเกลืออยู่พี่ก็คือจังเอาไว้อยู่นะ
บ่นี่คันนี้บ่นี่อยู่ในของนานี่ก็มีที่ใดตัวซอหามันผิด
บ่เห็น
โอ้มีว่าโดนตาโดนใจครับนี่พักกระโดนครับ
อืม อืมปากกระโดนปากกระโดนเอาออกครับออก
สัน สันเฮาเตรียมพร้อมแล้วมื้อนี้ทั้งบัก
อันนี้ก็ของแท้เลยครับนี่
เอา
แป้ง
โอ้บักแตงโม
แตงโม
แป้งเข้าบักสัน
นี่นี่
เตรียมมาแล้วเหลือแต่คนตำ
แล้ว
คนดังก็มีแล้ว
เกลือบ่แม่นไอโอดีนบ่เอาทาเลย
ไอโอดีนไอโอดีน
เออเออ
ไอโอดีน
อ๋อ
ไปรถจะไปยังเกลือเก่า
อันนี้
แต่ว่าแต่ว่าอย่าใส่หลายเลยสิ
ละ
อันนี้เฮาก็สิย่างปลาได้ครับนี่พ่อแม่พี่น้องครับ
ใส่หลายเสียบหลาย ใส่หลายเสียบหลาย
หลายหลายเทียบหลายครับ
เออเกลือใส่หลายๆโลดใส่หลายเสียบหลาย
ว่ามันเข้มหลายครับใช่หลายเทียบหลาย
ใส่มันกินบ่ได้นั่น
ยังบ่เป็นลูกข้อพอกกันบ่
<laughs> มันบ่เป็นโรคคอพอกแล้วมันบ่คาคอแล้วมันเข้มเนาะ
เย้มันเป็นน้ำตัวนี้ครับพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวท่าเลยครับ
เบียร์หอน
ลูบเอาเลยครับนี่พี่น้องครับ
โอ้มันเกลือชัดๆ
อยู่ย่างกินให้ยิ้มสิเป็นอะไรตัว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 
อันนี้ ของเข้มครับพี่น้องนี่
เราตัวบา
งวดเพิ่นก็พูดแล้วครับนะ
งง
กินยาอิ่มแล้วส่วนหมู่พุ่น
เอามีดมาให้แน่มาฮะเอามีดมาซักอัน
สบายมัน สบาย
อันนี้นะ ซักหีบไหม
แล้วบ่แล้วโอ้มื้อนั้นข่อยตาไว้ว่า
เบ้ ย
บักได้มันจังอุบายอุบายคือ
ฮะ
จังว่า
คือบ่บอกมันไปเอาอยู่หอยหอยอยู่เฮือนไหมติด
<laughs>
บ่เมาหยังอยู่พี่มันบ่คือไอ้นักเลงแหมให้มันไปเอาไว้
ไปเอาอยู่เงี้ยเลยมันจังนักเลงแท้
ที่ตากไว้ เออนั่นแหมไอ้ที่ตากไว้ในหน้าห้องน้ำมันแหมให้มันไปเอาโลดติ
อ่าได้จะไปเอาเองนะตากไว้มื้อใดบอกเนี่ย <laughs>
บ่ขี้ลายแห้ง
เฮ้ย
เมียมันเลยบ่ให้กินนมเลย
คนละมัน เออแม่มันอีกแล้วโอ้ยมันนี่ใส่ได้หลายเออ
ให้แต่ให้กินแต่เหล้า
ไอ้บ่าวมันเนาะ ไอ้มันผู้หากินหมัน
อย่าให้อย่าให้มันไหลเด้อทีเด้อ
ฮะ
บ่เสียบระวังเด้ออย่าให้มันไหลเด้อ
เออบ่ไหลครับบ่ไหลเพราะผมปักอันนี้ก่อนอยู่
บ่คันหีบคันออก
นั่นที่ล่ะบอกแล้ว
คันออกจากหีบแล้ว
นาน
พุ่นมาส่วนหมู่แล้วนี่มาส่วนหมู่แล้วเว้ย
เอาว่าแล้วว่า
บอกตัว
อย่า
ไล่หนีไล่หนี
จะไป
ไอ้พุ่น
ไปหุ่น
ลงไอ้พุ่น ไอ้ลงไป
วันที่เบิดบ่อย่างนี้บ่ควรหนีได้
เฮ้ยไอ้พุ่น มันบืดมันเลยบ่อยากเฮ้ย
ไอ้นี่
พุ่น
มันก็ของมันไหลกระเป๋าอยู่ในสี
พุ่นครับขึ้นมาแล้วครับ
หาเฮากินน้ำเลย
มาก็บักสันนี่ก็ เขาสั่งเลย แล้วมือก็บ่แล้วแล้วแน่บ่แล้วแน่ไป
พอแต่
มันจำเป็นดิ
พอแตะเมียนย่างปลาเอาแล้วครับบาดนี้ มาอีกแล้ว หูคัก จับเวลาได้ โอ้ปุ่น บักกะดันพร้อมพื้น สิไปจังหันมืออื่นว่าซั่น
จังหัน
เออป่นบักกะดันไปหลวงพ่อ
เกียงบักกระดัน
เออ
เอา
เจียวผักขี้บอซั่น
แพ้เหรอผู้หนึ่ง ว้าย ของทายนี่
โอ้บักกะดันไปจังหันเนาะหลวงพ่อคือสิกินแต่สมแต่เนาะมื้ออื่นเนาะน่ะ <laughs>
หลวงพ่อมืออื่นกินเนี่ยต้มยำบักกระดันนะครับว่าซั่นเลย
โอ้เด้อของไป อันอันอันนึงก็ไปจังหันเจ้าอันนึงก็ไปเพศเนี่ยครับบักกะดัน
เออ
ตาย
คือเขาท่าแท้
โอ้ยต้องหามบ่อันนี้ยาก
นี่แหม่
อืม
ดอก
แม่ขัง
อเมริกาครับ มาเลี้ยงงัว คอกนี้มาสามครับนะ
แต่ว่ามันบ่ถือวัง
อุ้ย
คอกนี้มาสามคน
แบบนี้ก็บ่ได้
อืม
ซื้อกินแล้วกันได้แบบ
โอ้ยอย่าจะไปยังให้มันอันนี้ถอยคันพูดถึงว่าตัวนี้มาไล่เอาดีกว่า แต่มันบ่ถือก็ละยังไง
อืม โอ้พี่ครับ
น้อยนี่บ่แล่นเลย
ปลาข้าวปลาข้าว
ถือได้บ่ได้
อันนี้ของแท้เลยครับพี่น้องนี่
อืมปลาข้าวมุ่น
มันน้ำน้อยๆแล้วทางเพิ่นให้อยู่รอทาง
เออทานอ้วนครับมันเหลืองอุ้ยหุยมันจังแซ่บครับพี่น้องเฮา
มันก็ว่า
น้ำตื้นๆเนาะเรียนอยู่ในอุ้มแหม
เฮา อย่าไปย่างใจห้อนครับ
อืม
การย่างปลานี่ย่างไปเรื่อยๆครับ
อืม ครับ ย่างไปถือปลาไปบ่นี่มีเอามีดไปเพิ่น
ย่างไปถือปลาไปน้ำครับ ผมง่วน
โอ้ยผงนัวแม่
เออจริงๆ
โอ้ยมีละตัวเอ้
นี่ครับแนวเสียบ
ย ที่ไปพูดที่ไปพูด เออมันขาดบ่ได้เลยครับของนี่สิกำขี้ดินทรายใส่มันบ่แม่นเลยครับ
เห็นไหม
<laughs>
ไม่ไม่แล้วมันเป็นหัวเป็นสันกันลืม
เกาใส่น้ำเจ้าแล้วมัน
ไอ้มันบ่ได้มาง่ายแล้วบัดนี้มันก็
โอ้
มันก็หายเอาออกไปออกมามันก็บ่ได้เก็บใส่บ่
เจ้า ให้ไว้อยู่เถียงเด้ผู้ใดมาเอาไป
หัวใส่ด้นแล้ว
กล้าแล้ว
อยู่เถียงทั้งไอ้ผงชูรสเท่นี่
ไว้เอา
เอาใส่ไว้นี่มันก็บ่เหลือทั้งหมาขนาด
ตัวไอ้ที่เราเอามาให้ไว้
เอาไว้เอาไว้ว่าง่ายบ่ได้ดอก
หมอมันยังหายเนาะ
นี่อีก้ามัน
ว้ายมันบ่
ตั้งแต่หมวกเขาข่อยยังไปได้อยู่พุ่นว่าให้ไม่รักเลย
ครับ
มันบ่กินดอกมันคิดซื่อๆเด้มันคิดคือ
มันคิดได้เลย
มาแล้วครับก็ขึ้นมาหมดแล้ว
มือนั่นกลัวเขาแหงมากเนาะ ขนาดได้เต้งไว้ อันนี้ นี่มันเอามากี่ ปาที่โตตัว เขาจะหา
ใส่ใจ
มาเฮา
ส่วนบ่เขารอบไปว่า
โคกน้อยเฮาก็มีฤทธิ์มีเดชอยู่มื้อนี้ละเอ้า
โอ้มันมันตั้มแตกสองหน่วยเด้ออยู่นี่
ห้วย
<laughs> อันนี้หน่วยที่สามนี่นี่
อืม
ตามแต่มันหลุดมือ
เออปลาปลาร้าแตกบ่นั่น ว้า น้ำปลาร้าแตกเสย
ตามมันอยู่ในถุงอยู่
เออ
มันมีคนหากินหลายติมือมือมองหาย
ฮะ
มือมองหายมันมีคนทางอื่นมาบวกหลายติ
พวกมาแจกขวา
พวกนี้ก็ คอยก็มาเอาต่อมื้อนั้นเนาะมันก็
สองทุ่มมันจังเมื่อเนาะมือนั่นเนาะ
เกือบสองทุ่มเลยจังเมื่อ
อืม
คอยก็ลงไปยามรอบสุดท้ายวันนี้
ก็สิมาแต่เช้าบ่
ฮะ
เขามายามเช้าบ่
ย่ำคืน
บัวแต่ให้มาหามายามนั่น
ไฟมา
บัวให้มาหามายามเพิ่นว่า
แต่บ่ทันหกโมงพุ่นเนาะ
ม่วงมึงไปแล้วเพิ่นว่า
โอ้
มันก็ถือไข่อีหลีป้ามื้อนั้น
บันจังใดจังสิไปหลายหลายจังซั่นก็สิบ่ฮอดป้าสีไปยายแพง
ไป
ไปก็สั่ง
โอ้ละ
ไปดอกมันก็สิกิน
บ่ฮอดดอก
คนอยู่นี่
หาย
อยู่
มัน
บ่ดอก
ยังแดงเด้อ
อยู่บ่
ไปไสอะมันอยู่แถวนี้ละ
ว่าแต่อย่าไปเว้าแห้งอย่าไปจานมันมันก็สิกินวนอยู่นี่แหละมันบ่ไปดอก
อืมมันสิเครียดเด้
มันบ่ทันฮอดเวลาอวยเมื่อดอก
นี่ครับสาก
เมื่อวานก็ไปจังซี่ละ
คนกินก่อนคนกินก่อนเนาะ กินไปใช้แบบไป
ว่า ย่ามสิกิ๊กเขาเฮาอย่าไปให้มัน
ไปไล่มันขึ้นมาแต่
<laughs> มันสิเครียดเด้อเนาะ
ไปไล่มันขึ้นมาแต่พุ่นซั่นแหล้ว
ลูกลูกไปโรงเรียนมึงสิไปเอาบ่เงิน
บักกอกนี่
ฉันปล่อยมาแต่เช้าฟันเขาพาเมื่อแล้วเด้
เอิ้นจังใดก็บ่ลุกเขาบ่ทันได้
ห่วงหยาอยู่เฮือนแม่นบ่
บริษัทสุด
ไอ้ว่าร่องท่ามาเด้อว่าถ้าเต็มเลย
รอเข้ากันครับนะ
มันเมื่อยกับเท่าตอนว่าคนเนี่ย ไอ้สิเป็นลุยมันคักกว่านั้น
อืม ว่าบ่ได้เซอร์
เดี๋ยวไปสืบกัน
บ่ได้เซอร์ลงเรือนแล้วว่า
โอ้เมื่อยเนี่ยเช้าไม่แห้งเลยเนาะ
อืมอืม
นั่นแหง นั่นแหงเอารถลงเดินของมัน
เนี่ยครับครับมันเอารถแล่นลงแดง
บ่มันเขาบ่สูง
เอาไอ้ค่าทุนเนี่ย
เขาเขาให้เจ้าบาทละประกัน
เก้าบาทหกสิบจ้า
พูดน่ะ
ใครอยู่ตัว
ตั้งแต่ของมาเลี้ยงเนี่ยแปดบาทเองเนี่ย
เขาจังบัตรแล้วพุ่งเข้าไว้ถ้ามันเห็นบ่อยู่บ่เศร้า
เขามารีบหมู่เขาใกล้แน่เขาได้สิบหกเลย
โอ้ยเขาได้ปีละสามหมื่นเด้อ
มันมามาเสมอแล้วมันนั่น
ห่วงมันมากแล้วเนาะ
มันมาอยู่ครับมันมาดูอยู่ แต่มันมานอนแต่ว่า
<laughs>
แต่ว่ากรมอุตุว่าปีหน้ามีโอกาสแล้ง
อืม
ก็ว่าปีนี้น้ำในเขื่อนนี่ไฟเฮาอย่างมันก็บ่ค่อยหลายเนาะ
อืม
โอ้ขนาดเขาปล่อยเขาเสีย
แล้วเขาก็เฮ็ดหน้าปังเขาก็
หลายๆนะครับเพิ่น
เก็บกักน้ำนะครับ
สูบขึ้นใส่หน้าปี้
คันน้ำไทยเขื่อนบ่มีเพิ่นก็ต้องปล่อยลง
เขาก็ต้องปล่อยลงเลี้ยงเขื่อนเขาล่ะเนาะ
แม่น
บ่แม่นว่าหลายอยู่แต่เหนือเขื่อนเทิงล่างบ่มีบ่ได้เลย
เขื่อนเขาก็พังเบิดหั่นเนาะ เอาตั้งแต่
ปล่อยนั่นเขาคิดป่า
เออ
แหยังมุ่นบ่ก็โทษว่า
เว้ยข่อยว่ามันคักแล้วนะเมื่อนั้นข่อยเบิ่ง
ไอ้เขาว่าเขาบ่ถือแม่นบ่
<laughs> มื้อนั้นข่อย
อยู่ทางใดทางพุ่นน่ะ
มื้อนั้นข่อยเบิ่งคลิปเขาหว่านแหอยู่ไอ้
นี่สุกแล้วครับ
อันนี้เนาะ
ได้แล้วครับได้แล้ว
หน้าไฟ
คันปลา
ราศีไหมไทยไฟ
ปลา ปลาข้าวนี่
เอ้ยมีแต่ตัวใหญ่ๆ
เอา กายไฟสิก็สุกแล้วครับ
นี่แม่แถวนี่แม่แถวบางความรู้นี่บ่ไปตะหลินบ่เว้ยแม่น
อุ้ยสู่ทางก็ว่าเฮาบ่ได้เหรอ น้ำจึงตื้น
บ่รู้ก็บักจับหมดแล้วบ่
เออมันอยู่ใกล้
หึ บักจับเบิดแล้วบ่ซุมื้อนี้
ไป
เอ้ย
อยู่ไส
บัก
เย็น
อืมคือว่าตัวเขามันบ่เชื่อ
ให้ตาเขานำเลย
เจ้าของเพิ่นว่าปล่อยไฟติแล้วเจ้ากลางสวงมันเต็มแน่แล้วได้ว่าปล่อยสิเอาไว้เฮ็ดหยังละเว้ยว่าซั่น
มันจะเกี่ยวหญ้า
เล ย
มื้ออื่นก็สิผู้หนึ่งจักสิไปไสค่ำๆมาสิได้ไปรับเขาอีก
โอ้ยมันบ่ จะเป็นตะอันนี้ดอกมันจะ
ให้ ให้ยิน
อืม
น้อยปัญหามีน้ำมีในมาผมจังคิดว่า
ให้เห็นหน่วยเดียวบักกอกก็ได้
ขังเนี่ยปล่อยเนี่ย
เห็นอันเดียว
เห็นหน่วยเดียวก็เลยเอามาหน่วยเดียวบักกอก มันหน่วยหนึ่งมันบ่คือ เพิ่นเอาไปไว้ไสบ่บ่ได้ถามเลา
แล้วยางนกกลกันหลายๆได้บาดนี้คันได้ขึ้นคันแท้
อืม
มันโง่แห้งมันสิได้ยิน
อืม
โอ้ยปล่อย
ไฟมันยังขึ้นเนาะมันยังแข็งอยู่กลัวอยู่บ่มาตรงกันเลยกันทาง
ขายโฆษณาอยู่
อุ้ยมีแต่กำ
ลำบาก
อืม
ต้นนั่นล่ะ
กับทางขี้ไล่บ้านนี่เต้
กันทางขี้ไรป้านี่นะมันแล้วเลยมึงบอกได้ก็เขาบอกอยู่นะ
มาน่าจะมาอยู่เนาะ
ไม่ แรงมา จำเป็นใส่เรามาปลูกไม้ยูคาเรารถไถมาอีกเราก็สิดันให้แล้วแม่เบิดผล
แม่นอยู่
แม่นเด้อดังแต่งานหน้าขึ้นคันแท้มันทางมันยามมาทางนี้ซื่อๆติ
มันก็
เออ
เราก็รถใหม่เนาะไถใหม่
เออบ่ทัน
ดีบ่แห้งตัวเราปาดให้ปานนี้ไว้
เออเราเฮ็ดให้ดีปานนั้นล่ะ
ก็ดีกันละส้นปลาส้นต้งให้เรียนเนาะ
เออ
เออ
แต่ว่าถ้าแม่นงามเลี้ยงอีหลีนี่บักอย่างดีเด่น มันงามฝนซื่อ
พุ่นอัด บ่ได้เปล่งน้ำทาง
โอ้ยบ่ถึงดอก
เออ
ในงานหน้า
เราขี่มายากเด้รถปิกอัพมันขี่ยากเด้
มาเขาบ่อยู่ทั้งสี่จ้อยแต่เขาจะเอามาให้วะ
เราจอดไว้พุ่นแล้ว
เขาก็บ่ให้เฮาซ้ำติ
เออเออสิหลายใจแน่
เอาแล้วก็ส่งครับบัดนี้ส่ง
ยังสิหลายใจเขา
คนเป็นอันเสร็จสรรพนะปูผ้าครับ
ระดับแรกมันต้องลงหม่องใดลุบหลายๆก่อนนั่นบ่
นี่แหละส้น
ยื่นเรื่องไปให้สพ
บ่มันขยายมันก็ต้องใช้สายไฟเด้มันต้องกลยากอยู่เด้
บ่ไอ้เขาสิเอาหลอด
หมอครับอันหลอดแสงสว่างในเสาไฟไง
เอาตลอดซื่อๆ
เอา หลอดไอ้หลอดน้อยแหมหลอด
เอามาพญแสง
อ๋อหลอดน้อย
ยาวแหม
เราว่าอยู่เราขอได้แล้วสามหลอดเราก็สิไปติดหมองไอ้นั่นละหมองเฮือนเขามิดเขาหมองเฮือนเรายื่น
โอ้ทางทาง คือบ่ เอาท่าแล้วว่าซั่น
ไฟ
หลอดนึง
ไฟมองนี่มันต้องได้เสียงซ้อซ้อบ่ซ้อซ้อมันแลนให้ดอก
มันต้องแจ้งเทศบาล เราต้องเขียน ขอ
นะได้รับปูเสื้อปูสาดเรียบร้อยแล้ว
โอ้เบิดมือเบิดเว้นบ่ได้เพื่องจักเที่ยวเลย ที่ได้แก่เราบ่เนาะมื้อแลง
มาเด้อบาดนี้
ในเวลาหลวงพ่อที่ฉันภัตตาหารแล้วครับพี่น้องเอ้ย
เออ มันเลยเพศแล้วหลวงพ่อ
พี่น้องมาเผาโอน
ทันแต่เช้าครับอัน
นี่แบ่งกันใส่ถุง
อืม
บ่ายกับ
นี่ก็ได้ สันก็สิโป้งไว้นี่
อืม
สองขาบคือเก่าล่ะครับ
อืม
หืสันหรือโป้งไว้นี่
เอาพาเลย
อืม พาเลย
แจ้งเขาบักสันนะคอยไป
กุนมีด
อ่าคือ
ซื้อของแจ้งมาเขาบักสันมันก็เลยยกมาใส่รถเลย
หาว่าคิดอยาก
เฮ้ยนั่งเนี่ยหัวหน้า
บ่ใส่กันไผบักแตงมาสู่กินมันก็บ่แม่นเนาะ
นี่ไหม พะย่างมีด
แต่มีรถก็พอว่านำอยู่เด้
รถมี รถมีแท้ๆที่
อืมแต่บ่มีรถมันก็อีกแบบหนึ่งเด้บักแตงเป็นลูกพุ่นเด้เป็นลูก
เอาขังที่มันเก็บ
โอ้ยคือหยิบขึ้นอย่างเนี่ยเนาะน้ำพระทัยจากในหลวงนี่เนาะ
อืมนะอาหารเราก็พร้อมแล้วไม้หนึ่งก็อันนี้อยู่นะอุ่นอยู่งัวก็พุ่นละได้เวลากินข้าวแล้ว
สูเบอร์สันออกมาสัน สันออกมาซะ
เอาหามันยกหิมา
ออกมาออกมา
ยกหิมา
งัวก็
นี่ครับปลาย่างว่าเงินย่างปลาได้ครับนี่ปลาย่าง
ฮู้ ครับงัวก็ฮู้เวลาครับครับได้เวลากินข้าวแล้วกูก็สิไปแล้วว่าซั่น
อย่าไปป่าน้ำมันเด้ออย่าอย่าอย่าไปอันนี้
เข้าท่าอีหลี
มุกไปเด้อครับ
อื้อหือ
มันหูเวลาขนาดเด้อ
โอ้
มันมันเรียนกิ่งไปทั่วทีบแล้ว
อืมมันมันต้องมีขี้ดินทรายวานจักหน่อย
โอ้ยจับบักเตียงมาอยู่
วิ
โอ้
หรอกว้า
ยโอ้ยมันบ่คืออีหลีตัวนี้แหม
บักแจ้งผู้ใดบักแจ้งเท่าไอ้กี่เตียนบ่
บักแตงเอามาแต่สุวรรณ
ตีโอ้
เป็นถุง
เอ้ยขันพ่อใหญ่นั่นจะไปเปลี่ยนแล้วแล้ว
อืมเอามากินข้าวครับหิวแล้วบาดนี้มา
เออ
ลงมือที่สิบก่อนเดี๋ยวบ่ทันหมู่ครับสิขาดทุน
แจ้ง
ไป
เอา
เราว่าสุ
เขา
มากินข้าวนำกันครับนะ
เขาสิโป่งข้างหลัง
แซ่บๆครับนะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับนะมาเด้อมาเด้อ
เราว่าสูดีแดงดีเป็นหยังสูดีแดงดีแต่ว่าหึ
เอาสวัสดีครับ
นี่สึก
บ่